มันเป็นเม็ดทรายพี่น้อง
อืม
โมเป็นเม็ดทราย
ความหมายคือเพิ่นว่าคือบ่ได้หนัง ตกแ
ครับ อ่ะ แซ่บขนาด จิบหัว แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ยมาได้มาได้ มาเรารู้ว่าหัวมวนน้ำกัน
เปลือกมันไปแกง
ขอบคุณครับมาครับ จะหมดจะหมด กินแบบนี้เลย แบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลย ต้องฟานเป็นพินเป็นเจนหรอก ยิ้มเหมือนกินยิ้มหรอก ไปว่า
อืม บ่กินหลาย กินส่ำนี้ก็พอ
ฮะ
บ่ พอแล้ว แล้วพี่น้องนั่นเพิ่นจัง สิให้ให้อีก เขา เขาไปอาบน้ำแล้วพี่น้องเขานอน เขาว่าเขาคือสิได้กินดอกข้าวมื้อนี้ ป่านนี้แม่สูยังบ่ทันแกงขี้เหล็กเขาว่าซั้น คือจั่งสิแกงยากแกงซาคักเนาะพี่น้อง
หมดเกลี้ยง เอาพี่น้องลำลาพระจากนะครับเนาะอยู่ดีมีแห้งทุกท่านทุกคนครับคำใดบ่สุภาพวาจาใดบ่ม่วน ขอโทษขออภัยครับ สวัสดีทุกท่านทุกท่านทุกคนครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง ฮักแพงคือกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านทุกคนครับ ฝากคอมเมนต์ติชมนะครับ ว่าเป็นแนวใด
ดีหมดพี่น้องว่า โอ๊ย
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆได้ครับเด้อก่อนหมู่ก่อนพวกขอบคุณหลายๆครับผม อยู่ดีมีแรงทุกท่านทุกท่านครับ